บรมราชชนนีนครพนม สถาบันอบรมอุดมศึกษา วิชาชีพพยาบาลสืบสานมา ผู้พารานครพนมปฐมกาล
ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า รัฐบาลได้กำหนดยุทธศาสตร์การยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน ทั้งเขตเมืองและเขตชนบท โดยเฉพาะในเขตอีสานเหนือตอนบน โดยเร่งรัดจัดให้มีพยาบาลไปปฏิบัติงานประจำสถานีอนามัยทุกแห่ง นั่นจึงเป็นเหตุผลหลักที่ผลักดันให้สถาบันการศึกษาแห่งนี้ได้ถือกำเนิดขึ้นในวันที่ สิบสี่ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีนครพนม ได้เริ่มเปิดสอนหลักสูตรประกาศนียบัตรพยาบาลศาสตร์ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสามสิบหก และเปิดรับสมัครนักศึกษา หลักสูตรประกาศนียบัตรพยาบาลศาสตร์ระดับต้นในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด จนกระทั่งได้เข้าเป็นสถาบันสมทบมหาวิทยาลัยขอนแก่น จึงเปลี่ยนชื่อหลักสูตรเป็นหลักสูตรพยาบาลศาสตร์บัณฑิต และในที่สุดก็ได้เกิดการหลอมรวมสถาบันการศึกษาภายในจังหวัดนครพนม เข้ามาเป็นมหาวิทยาลัยนครพนม เพื่อร่วมกันสร้างสรรค์สู่เส้นทางการเป็นสถาบันการศึกษาของชุมชนอย่างแท้จริง ปัจจุบัน วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีนครพนม ได้เปิดสอนสองหลักสูตร ได้แก่ หลักสูตรพยาบาลศาสตร์บัณฑิต และหลักสูตรประกาศนียบัตรผู้ช่วยพยาบาล โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ เยาวลักษณ์โพธิดารา คณบดี วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีนครพนม เป็นศูนย์รวมในการผนึกกำลังกายและกำลังใจของบุคลากร ได้แก่ อาจารย์จำนวน หกสิบหก ท่าน และเจ้าหน้าที่จำนวน สี่สิบ ท่าน ร่วมกันเป็นฝีพาย ช่วยให้นาวาลำนี้ พุ่งไปข้างหน้า เพื่อพิชิตจุดหมายที่น่าภาคภูมิใจ ภายใต้ปรัชญาของสถาบัน ที่มุ่งผลิตและพัฒนาบุคลากรด้านสุขภาพ ที่มีความรู้เกี่ยวกับศาสตร์และศิลป์ทางการพยาบาล และการสาธารณสุข ให้เกิดทักษะและเจตคติที่ดีต่อวิชาชีพ ด้านบริการวิชาการ สร้างสรรค์งานวิจัยทางการพยาบาล และสาธารณสุข บริการสาธารณสุขสาธิต ตลอดจนมีส่วนร่วมในการทำนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณี และสิ่งแวดล้อม การดำเนินงานของสถาบัน มุ่งเน้นตามวิสัยทัศน์ที่จะเป็นสถาบันอุดมศึกษาชั้นนำ ด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพ ในอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขง โดยมีเอกลักษณ์ของสถาบันคือ เสริมสร้างความรู้ด้านสุขภาพสู่อนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขง นำมาสู่อัตลักษณ์ของบัณฑิตคือ Competency มีสมรรถนะตามสาขาวิชาชีพ Communication มีความสามารถในการสื่อสารภาษาในอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขง Cultural Understanding เป็นบัณฑิตที่มีความรู้ความเข้าใจในวัฒนธรรมท้องถิ่น สังคมอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขง พันธกิจของสถาบันคือ ผลิตและพัฒนาบุคลากรที่เก่ง ดี มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ และได้มาตรฐานสากล วิจัยและพัฒนาองค์ความรู้ สร้างนวัตกรรมที่ตอบสนองความต้องการของชุมชนและสังคม บริการวิชาการและวิชาชีพที่ตอบสนองความต้องการของชุมชนและสังคม ทำนุบำรุงและส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมของท้องถิ่นและประเทศ บริหารจัดการที่ดีด้วยหลักธรรมาภิบาล
แม้ภาระหน้าที่จะหลากหลาย แต่ด้วยการทุ่มเทสรรพกำลังของบุคลากรทุกระดับ ผนวกกับวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลของผู้นำ ส่งผลให้เกิดพลังอันยิ่งใหญ่ที่จะนำไปสู่การปฏิบัติภารกิจอันหนักหน่วงนี้ให้สำเร็จอย่างน่าภาคภูมิใจ บรรยากาศการเรียนการสอนที่นี่ ไม่ใช่เพียงการถ่ายทอดและเรียนรู้เท่านั้น หากแต่ในทุกขณะจิต ทุกอย่างในรั้วฟ้าทอง ล้วนมีส่วนหล่อหลอมให้บัณฑิตของเราเป็นคนเก่ง เป็นคนดี และมีอุดมการณ์เพื่อปวงชน ด้วยตระหนักดีว่า ภารกิจอันทรงค่าดังกล่าว จะไม่อาจสำเร็จไปได้ หากพวกเราละเลยที่จะพัฒนาคุณภาพด้านอื่นๆควบคู่ไปด้วย ดังนั้น นวัตกรรมที่เอื้อต่อกระบวนการเรียนรู้จึงบังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งนอกจากนวัตกรรมทางการศึกษาที่สถาบันได้จัดสรรมาแล้วนั้น ผู้เรียนยังมีส่วนสำคัญในการทำผลงานวิจัยและผลิตนวัตกรรมทางการพยาบาล ที่ล้วนแต่มีคุณค่าต่อการพัฒนาการเรียนรู้ และพัฒนาการพยาบาล ทั้งนี้เราได้ส่งเสริมให้ผู้เรียนส่งผลงานดังกล่าวเพื่อประกวดและเผยแพร่อย่างต่อเนื่อง ทั้งในระดับชาติและนานาชาติ และนอกจากนี้ผู้เรียนยังมีโอกาสได้นำความรู้และประสบการณ์ไปให้บริการวิชาการแก่สังคมร่วมกับอาจารย์ ทั้งในจังหวัดนครพนมและในอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขง วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีนครพนม ได้จัดบรรยากาศการเรียนรู้ที่คำนึงถึงผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง โดยการผสมผสานองค์ความรู้จากครูอาจารย์ เข้ากับวิวัฒนาการของเทคโนโลยีที่ทันสมัย ไม่ว่าจะเป็นระบบคอมพิวเตอร์ ห้องสมุดเพื่อการค้นคว้า สื่อการเรียนรู้ที่หลากหลาย แหล่งเรียนรู้จากสถานการณ์จริง ทั้งในหอผู้ป่วย และในชุมชน อันจะส่งผลให้ผู้เรียนมีความรู้ทั้งด้านทฤษฎี และมีความชำนาญเชิงปฏิบัติ จนเชื่อได้ว่าจะสามารถออกไปดูแลสุขภาพของประชาชนได้ในอนาคต นับจากวันแรกที่ก่อกำเนิดจวบจนปัจจุบัน สถาบันแห่งนี้มีความหลากหลายเรื่องราวให้เล่าขาน เป็นตำนานของการสร้างคนสีขาวเพื่อชาวประชา ผ่านก้าวย่างแห่งวิวัฒนาการตามกาลเวลาที่เปลี่ยนไป แต่สิ่งหนึ่งในใจเราที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงก็คือ หัวใจอันมุ่งมั่นที่จะขัดเกลาและหล่อหลอมบัณฑิตที่จะก้าวออกไปเป็นพยาบาลของปวงชนอย่างแท้จริง เพื่อให้มั่นใจได้ว่า ไม่ว่าวันนี้หรือวันหน้า ประชาชนที่เรารักจะได้รับการดูแลสุขภาพที่ดีที่สุด